อย่านะ ไอ้พวกกระโปง
อร่อยไหมเพื่อนโค้กไม่มีน้ำตาลน่ะ
ไหนลองชิมดิ อร่อยอะอะไรวะนั่นน่ะ
หามีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอไหน
เฮ้ไปยิงหามห้อยในแถวนั้นวะ
ฉันก็ว่างั้นแหละสงสัยเป็นโรคจิต หา เพื่อน
โรคจิตบ้านแปะแกเหรอวะเฮ้ยใครจะโรคจิตแล้วเก่งขนาดนี้วันนี้อ่ะไหนมุดท่อเหรอ กดปุ่มนี้สินะเฮ้ย หาคนดักโอ้ย
เฮ้ยทำ quest อย่างสบายใจ
ฟังจากน้ำเสียงไม่อยากฆ่าแล้วโอเคหาคนอื่นดีกว่า ฮะเจอเหยื่อแล้ว
ไอ้มกมัมไม่แต่อันใหญ่ๆอ่ะเมื่อคืนผมกินมกมัมมกมัมไม่แต่อันใหญ่ๆอ่ะเมื่อคืนผมกินมกมัม
เพลงเฮียอะไรเนี่ย มึงนะมึง ไปหาหมกตรงอื่น
โอ้โห เต็มเบ้าตา
โอ้โหอะตอมยังเห็นเลยใช่
ชิบหาย